เจ็ด trick เพิ่มความเก่งสำหรับมือใหม่ที่สายฟรีอย่างเราไม่ควรพลาด และบอกได้เลยครับว่าใครที่ไม่มีพื้นฐานรู้ trick นี้ไว้ คุณจะเล่นเกม AFK Journey ได้ง่ายยิ่งขึ้น ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไปด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up สวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม AFK Journey กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับผมมี เจ็ด trick สำหรับมือใหม่มาแนะนำเพื่อนๆครับ แล้วก็ใครที่เป็นแบบสายฟรีสายเติมหรือว่าใครที่ไม่มีพื้นฐานเลยเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับว่า เจ็ด trick ที่ผมเอามาพูดใน part นี้ครับจะช่วยให้เพื่อนๆเล่นเกมนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นจริงหรือเปล่าสำหรับ trick แรกที่เราจะพูดถึงนะครับผมนั่นคือ trick การสุ่ม GACHA เว้ยซึ่งในช่วงนี้ครับหลายๆคนกำลังเจอปัญหาในการสุ่ม GACHA ตู้ Pick Up กันอยู่ใช่ไหมครับไม่เข้าใจว่าเอ้ยพี่ผมสุ่มไปแล้วทำไมผมสุ่มได้แค่ตัวเดียวเพื่อนสุ่มได้สองตัวบางคนสุ่มได้หกถึงเจ็ดตัว ซึ่งการสุ่มเนี้ยเราคิดยังไงครับ ทุกคนสังเกตเห็นข้างบนไหมครับคำว่าโอกาสคงเหลือ สี่ ซึ่งโอกาสคงเนี่ยนี่คืออะไรครับ ก็คือโอกาสที่คุณจะสามารถสุ่มได้รับตัวลิลลี่เมย์นะครับเอาง่ายๆครับการที่คุณจะได้รับตัวลิลลี่เมย์มาครับไม่ใช่ว่าคุณมีเพชรแล้วคุณจะสามารถสุ่มตัวน้องแบบยันถึงขั้นแบบว่าเลิศเลอ plus ได้เลยนะ แต่เพื่อนๆจะต้องทำการสุ่มตู้ถาวรไว้ทุกคน สุ่มตู้ถาวรตู้มหากาพย์อะไรก็ตามครับแล้วทำการปั้นตัวละครในตู้เหล่านั้นให้ระดับสูงที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ ซึ่งในปัจจุบันครับตัวที่สูงที่สุดในทีมผมนะครับนั่นคือในส่วนของเซเซียที่อยู่ในระดับเทพนิยาย แล้วก็ถ้าอัพอีกขั้นหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของเทพนิยาย plus นั่นเอง ก็เอาง่ายๆครับ คุณจะต้องมีระดับสูงกว่าในส่วนของลิลลี่เมย์เมื่อเรามีระดับตัวละครที่สูงกว่าแล้วนะครับ ตัวการสุ่มของลิลลี่เมย์ครับ คุณก็จะได้รับจำนวนน้องที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งปัจจุบันแล้วนะครับผมอยู่ในระดับเทพนิยายเนี่ยผมจะได้จำนวนน้องอยู่ที่ประมาณ หก ตัวละคร ผมสุ่มไปได้แล้วสองนะครับ ก็ขาดอีก สี่ ตัวละครที่ผมสามารถสุ่มได้เนาะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆปั้นตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยขึ้นในส่วนของระดับเลื่อนเลยคุณจะสามารถสุ่มตัวละครลิลลี่เมย์ได้อีกทั้งหมด แปด ตัวละคร แล้วก็หักจากตัวละครที่เพื่อนๆสุ่มได้แล้วก่อนหน้านั้นนั่นเอง อันนี้ก็คือวิธีการนับจำนวนของการสุ่มตัวละครในตู้ Pick Up ซึ่ง rate แล้วก็หลักการคิดเนี้ยครับมันจะส่งผลต่อทุกตู้เลยที่จะมีการอัปเดตในอนาคต แต่ในส่วนนี้ครับเราสามารถสุ่มได้ง่ายเพราะว่ากว่าที่ตัวละครตู้ต่อๆไปนะครับจะเข้ามาในส่วนของตู้ Pick Up นะ เพื่อนๆจะสามารถปั้นตัวละครอื่นๆเนี่ยได้สูงสุดแน่นอนนะครับเพราะว่าอย่างสุดท้ายแล้วอ่ะสายฟรีอย่างเราเนี่ยไม่ว่าจะเพชรจะตั๋วตัวเกมมีแจกให้เราเยอะมากๆครับไม่ต้องซีเรียสเนาะยังไงสุดท้ายแล้ว เพื่อนๆสามารถมีได้แน่นอนนะครับอย่างต่อมาครับอย่างที่สองนะฮะนั่นก็คือในส่วนของการอัพขั้นอุปกรณ์ ซึ่งในการอัพขั้นอุปกรณ์ครับต้องบอกก่อนว่าการอัพขั้นอุปกรณ์มีลำดับการอัพอยู่นะครับผมถามว่าทำไมเราต้องมีลำดับการอัพในช่วงเริ่มต้นครับในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยมันจะมีหลายๆสายมากๆครับ ซึ่งแต่ละสายครับมันจะมีความสามารถที่แตกต่างกัน ต้องบอกกันก่อนว่าตัวเกมค่อนข้างใจดีก็คือให้เราสามารถใช้สายใดสายหนึ่งไปได้เลยครับ คุณไม่ต้องทำอุปกรณ์ให้แต่ละตัวซ้ำกัน แล้วก็มันต้องคัดออฟอะไรเสียเวลานะ ซึ่งในส่วนนี้ครับหลักๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสนับสนุน Rogue หรือว่าทุกสายครับอาวุธชิ้นแรกที่ควรอัพนะครับต้องเป็นอาวุธประเภทโจมตีหรือว่าอาวุธดาบนั่นเองถามว่าทำไมเราต้องอัพอาวุธประเภทโจมตีก่อนเพราะว่าในส่วนของอาวุธประเภทโจมตีครับหลักๆเลยคือเราจะได้รับในส่วนของ Attack บางตัวถ้ามีก็คือเป็น Attack Speed Crit นะครับถ้าบางสายครับก็จะเป็นในส่วนของ Crit บางสายก็จะเป็นในส่วนของ Attack อะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Attack Crit มากกว่านะครับในกรณีที่เป็นอาวุธชิ้นที่หนึ่งนะครับเมื่อเราเอาอาวุธชิ้นที่หนึ่งแล้วนะครับลำดับต่อไปครับเราเหลืออีกห้าชิ้นเราจะเลือกอัพยังไงเดี๋ยวผมจะทำการขึ้นภาพให้กับเพื่อนๆนะครับอันนี้คือลำดับการอัพอุปกรณ์นะเว้ยซึ่งแต่ละชิ้นครับมันจะให้ค่า status ที่แตกต่างกันแต่ค่า status ที่จะติดมาครับก็จะเป็นในส่วนของ Attack เอส พี ต้านคิต้านเวทนู่นนี่นั่นครับแต่ตัวไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็จะมีในส่วนความไวนั่นเองความไวในที่นี้ครับคือการลดระยะเวลา cooldown ช่วงต้นเพื่อนๆจะต้องอัพอาวุธตามลำดับนี้ไปก่อนนะครับหลังจากไปสักพักแล้วนะครับเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเพื่อนๆก็จะตันในส่วนของอาวุธนั่นเองที่เหลือก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรแล้วนะครับแต่ช่วงแรกก็ต้องอัพตามนี้ก่อนเพื่อให้เราเนี่ยสามารถผ่านด่านในช่วงต้นเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็เวลาเขาแจกกล่องเลือกมานะครับจะขึ้นในส่วนของเลเวลก็เลือกอันไหนที่เราใช้นะครับใครเล่นในส่วนของ damage ปั้น damage แล้วนะครับไปปั้น damage ตัวที่สองไปปั้น tank ไปปั้น warrior อะไรเงี้ยก็สามารถเลือกได้นะครับขาดชิ้นไหนก็สามารถเลือกชิ้นนั้นได้นะก็ลองดูดูดูเอานะครับผมแล้วก็ติดตั้งไว้ได้เลยครับแท้งเราก็จะได้ถึกมากยิ่งขึ้นนั่นเองอย่างต่อมานะครับผมอย่างที่สามนะครับนั่นคือการจัดตัวฟาร์ม เอ เอฟ เค ถามว่าการจัดตัวฟาร์ม เอ เอฟ เค คืออะไรครับก็คือในส่วนของการไต่ด่าน เอ เอฟ เค ทางด้านสายล่างนั่นเองซึ่งการไต่ด่านครับยิ่งเราไประดับที่สูงขึ้นครับมากเท่าไหร่ปริมาณการบอทแต่ละนาทีแต่ละวันแต่ละชั่วโมงเนี่ยเราก็จะได้รับมากยิ่งขึ้นและจะส่งผลต่อการไปด่านถัดไปของเราในการเคลียร์ quest หลักด้วยนะครับผมการที่ผมจะสามารถเคลียร์ quest หลักในวันพรุ่งนี้ได้นะครับผมจะต้องผ่านในส่วนของ สองร้อยห้าสิบ ซึ่งในตอนนี้ครับผมไปต่อไม่ได้เอ้ยผมติดผมควรทำยังไงครับอันดับแรกครับเราจะต้องดูก่อนว่าทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขามีอะไรบ้างค่าพลังเป็นแบบไหนถ้าใครลองจัดแล้วนะครับยังไม่ผ่านก็ลองไปดูในส่วนของบันทึกนะฮะบันทึกเนี่ยเขาจะมีการจัดทีมแนะนำว่าเออคนที่ผ่านเนี่ยเขาจัดทีมยังไงแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะบางคนที่ผ่านครับเขาไม่ได้ auto นะเว้ยแต่ถ้าเราค่าพลังสูงแบบฉีกจริงๆแล้วก็แรงจริงๆครับคุณก็สามารถ auto ไปได้แต่ในกรณีที่คุณไม่ชัวร์ว่าคุณจะผ่านครับคุณก็ต้องมาดูครับว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย damage แรงจากตัวไหนนะครับก็ทำการกดต่อสู้ไปได้เลยอันนี้ผมจะทำการ auto ไว้ก่อนนะอ่ะแล้วเราจะสังเกตเห็นว่าตัว damage ฝั่งเขาเนี่ยยิงฟรีมากๆเลยถ้าเรารู้สึกไม่ไหวครับคุณใช้เซเซียนะครับ summon อ่า summon monster นะครับไปอยู่แนวหลังครับให้ไปทำการตีพวกนี้แล้วก็ตัว damage ก็จะสนใจตีตัว summon ของเซเซียที่เหลือก็จะตีตัวแนวหน้าเราก็จะสามารถผ่านด่านนี้ได้ง่ายนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือวิธีการผ่านเนาะติดยังไงซึ่งพลังห่างกันนำหรือว่าตามเราก็สามารถผ่านในจุดนี้ได้นะครับ ก็ลองจัดทีมกันดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น trick หรือว่าใครอยากดูการจัดทีมเพิ่มเติมครับ ตัว i ทางด้านขวาเดี๋ยวผมวางไว้ให้นะไอ้นั้นจะแบบอธิบายแบบละเอียดเลยนะครับสำหรับใครที่จัดทีมไม่เป็นนั่นเอง อย่างต่อมาครับ อย่างที่ สี่ ครับ นั่นก็คือในส่วนของการอัปเกรดตัวละคร การอัปเกรดตัวละครนะครับผมก็เอาง่ายครับในทีมของเราเนี่ยมันจะมีทั้งหมด ห้า ตัวละคร แล้วก็ตัวละครที่เลเวลต่ำที่สุดตัวที่ ห้า นะครับจะส่งผลเสียงสั่นพ้องต่อทุกตัวละครภายในทีม ซึ่งการอัพตัวละครครับหลักๆแล้วนะครับเวลาเราอัพเนี่ยมันจะมีในส่วนของการเพิ่มเลเวลเป็นหลัก ซึ่งเลเวลในการเพิ่มครับจะห่างจากตัวที่ สอง ไม่เกิน สิบ เลเวลนะครับซึ่งในส่วนนี้ครับเพื่อนๆสามารถอัพฉีกตัว damage หลักของเพื่อนไปไกลๆได้เลย เพื่อที่จะให้ตัวนั้นครับเป็นตัวที่จะทำการแบกเพื่อนๆในการผ่านด่านแต่ละด่านแล้วก็เป็นตัว ดี พี เอส หลักของทีม และในส่วนนี้ครับเพื่อนสามารถสลับในกรณีจะไปตีบอสได้เหมือนกัน บางคนจะใช้ในส่วนของมาริลีนตีบอส แต่ต้องบอกก่อนว่าน้องมามาริลีนนะครับเก่งนะ แต่จะต้องมีอาวุธประจำตัวก่อนนะครับ ต้องปลดอาวุธประจำตัวให้ได้ ถ้าปลดได้น้องจะ โอ พี มากๆครับ เพียงพอเลยต่อการเอาไปใช้นะครับ ก็เวลาใช้ก็คือสลับ ถ้าตีบอสผมจะสลับประมาณนี้ แต่ถ้าไปไต่ด่านผมก็จะสลับเป็นแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็สามารถสลับของตัว damage ตัวหลักได้ ซึ่งในส่วนนี้ครับก็เลือกอัพตัวหลักๆไปก่อนเนาะ แล้วก็ดูในส่วนของ status ได้นะครับว่าเออเนี่ยเวลาเราอัพไปแล้วนะครับมีอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าความเร็ว Attack ครับ ค่า Critical อันนี้จะมีของการต้าน cri นะครับอันนี้ก็จะเป็นความชำนาญนะครับ แต่ละตัวก็จะมีค่า status ในส่วนนี้แตกต่างกันนั่นเอง อย่างต่อมาครับ นั่นก็คืออย่างที่ ห้า ครับ การยกระดับตัวละครนะครับ การยกระดับตัวละครทุกคนจะสังเกตเห็นแล้วนะครับว่าระดับตัวละครจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งระดับตัวละครในการอัพนะครับ มันจะเริ่มตั้งแต่ระดับต่ำที่สุดนะครับ จนถึงระดับที่สูงสุดนะครับ ตอนนี้คืออยู่ที่ระดับเทพนิยาย plus นะครับ ซึ่งการยกระดับตัวละครครับจำนวนการใช้จะไม่เหมือนกัน ระดับ S จะใช้แตกต่างกัน และระดับ A ก็จะใช้แตกต่างกันนั่นเอง ถ้าจะให้พูดง่ายๆนะครับผมก็คือการยกระดับครับ มันจะแบ่งออกเป็นหลายระดับ เดี๋ยวผมต้องหาดูตัวอย่างให้เพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้เพื่อนๆดูนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นภาพข้อมูลเนาะ การยกระดับครับก็คือมันจะเริ่มตั้งแต่ระดับต่ำที่สุดของแต่ละระดับเนาะ ถ้าเป็นในส่วนของ rank A นะครับ การอัพเป็นในส่วนของ Elite Plus นะครับ ก็ต้องใช้ หนึ่ง ตัว คือเป็นตัวซ้ำหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จาก Elite นะครับ เป็น Epic นะครับ ก็จะเป็น สาม ตัว แล้วก็ไล่ลงไปตามภาพเลย จำนวนการปั้นจะใช้ปริมาณที่แตกต่างกัน ก็เอาง่ายๆครับ ถ้าเป็นระดับ A มันหาง่าย จำนวนที่ใช้ก็จะเยอะ ระดับ S หายาก จำนวนที่ใช้ก็จะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็มีจำนวนที่ใช้ก็พอสมควรเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของแสงมืดนะครับ ก็ตามภาพนี้เลยนะครับ ก็มันจะส่งผลต่อการนำไปแลกไว้ทุกคน เพราะว่าเวลาเราจะปั้นครับ คุณสามารถไปแลกของในร้านค้าได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการสุ่มหรือว่าการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ สามารถไปแลกของครับในร้านค้านะครับ ซึ่งในร้านค้าครับ มันจะมีร้านหลักๆที่เราจะเอาไปแลกครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของอันนี้ครับ ร้านค้ากิลอารีนานะครับ แล้วก็ร้านค้าความฝัน ร้านค้าความฝันครับ จะเป็นร้านค้าต่อการตีบอสนะครับ คุณจะได้รับแบบหยดน้ำตานี่มา แล้วก็แลกตัวละครไป หลักๆที่ผมจะแนะนำให้แลกครับ อ่า ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโคริน โครินเหมาะสำหรับการเอาไปตีในส่วนของ พี วี อี นะครับ แล้วก็ มาเลลีนนะครับเอาไว้ตีบอสอันนี้ตีบอสเก่งแล้วก็นี่เหมือนกันครับในส่วนของไวเปอร์เรียนนะครับก็เก่งเหมือนกันครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ว่าเราควรแลกอะไรบ้างในส่วนของร้านค้าความฝันนั่นเองส่วนร้านค้า arena ครับคุณจะแลกตัวที่คุณมีแล้วเพื่ออัพขั้นก็ได้เหมือนกันครับและถ้าคุณยังไม่มีครับคุณก็สามารถแลกเพื่อเอาตัวละครนั้นมาปลดล็อกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมแลกตัวที่ผมยังไม่มีให้ทุกคนดูแล้วกันอันนี้เป็น case study นะครับให้ดูตัวอย่างเนาะผมกดแลกไปเลยปุ๊บอ่ะตัวนี้ผมยังไม่มีนะครับผมสำหรับตัว Brutus นะครับเมื่อผมแลกมาแล้วนะครับผมไปที่ทีมนะครับเห็นไหมมันจะมีคำว่าปลดล็อกนะครับผมก็สามารถปลดล็อกตัวนั้นได้ในกรณีนี้คุณสามารถแลกตัวละครที่คุณยังไม่มีได้เหมือนกันแต่ถ้าใจดีแลกตัวที่ซ้ำจะดีกว่านะครับเพราะว่าจะทำให้คุณสามารถอัพขั้นได้ง่ายกว่าอันนี้คือแลกให้ดูตัวอย่างเนาะสำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยพี่ผมอยากได้ตัวเนี้ยแต่ผมยังไม่มีอ่ะผมแลกเลยดีกว่าไหมอะไรเงี้ยก็แล้วแต่การตัดสินใจละกันครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของร้านค้า arena เล่นแต่ละสัปดาห์ก็จะมีแจกนะครับก็แนะนำว่าเล่นให้ครบนะครับแล้วก็จะได้รับเหรียญ arena ตรงนี้เยอะพอสมควรเลยส่วนร้านค้าครับจะใช้เวลา reset อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ วันนะครับหรือว่าประมาณหนึ่งเดือนแหละโดยประมาณนะครับก็น่าจะแลกได้หลายตัวอยู่นะเท่าที่ดูมานะครับและในส่วนของร้านค้ากิลร้านค้ากิลเนี่ยจะเป็นในส่วนของการแลกของแสงมืดนะซึ่งแสงมืดที่น่าสนใจก็จะมีในส่วนของทารีนนะครับแลกได้เนาะอันนี้เด ไดโอเนลนะครับก็จะเป็นตัวแจกอยู่แล้วนะครับมีแจกในการ login ก็จะแลกตัวที่ตีบอสหลักๆผมแนะนำว่าเป็นตัวตีบอสใครที่ active guild บ่อยๆหรือว่าทำกิจกรรมกิลครับสุดท้ายแล้วคุณสามารถแลกได้ก่อนต้นเกมเลยก็ได้นะโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องสุ่มถึง สี่ร้อย ครั้งเมื่อปลดตู้ที่ สี่ ด้วยซ้ำนะฮะทำ active บ่อยๆครับแต้มกิลคุณเพียงพอแน่นอนนะครับอันนี้ก็อย่าลืมทำในส่วนของระบบร้านค้ากิลด้วยเดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูในส่วนของระบบกิลนะอันนี้ก็จะเป็นจำนวนที่เราสามารถแลกได้ในร้านค้านะครับเพื่อนๆอย่างต่อมาครับผมอย่างที่เจ็ดครับนั่นคือในส่วนของระบบกิลต้องบอกก่อนว่าระบบกิลเกมนี้ค่อนข้างที่จะส่งผลหลักๆต่อการอัพตัวละครเยอะมากๆครับยิ่งเป็นตัวละครสายมืดนะฮะซึ่งระบบกิลครับมันจะมีกำแพงผลงานทางด้านซ้ายนะครับผมนี่อันนี้จะเป็นผลงานว่าใครทำอะไรในแต่ละจุดกันบ้างเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของหีบกิลหีบกิลนะครับก็จะเป็นจุดที่เราสามารถไปเปิดหาทรัพยากรได้ไว้ทุกคนก็ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกตั๋วสุ่มนะครับแล้วก็ของรางวัลอื่นๆนะก็สามารถมาเปิดได้อ่ะเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูว่าเราจะได้อะไรบ้างในส่วนของหีบกิลรางวัลที่ผมได้รับนะครับผมก็จะเป็นนี่นะครับตั๋วจดหมายมหากาพย์นะครับของรางวัลอื่นๆนะฮะแล้วก็ในส่วนนี้ขึ้นอยู่กับความ active ของเพื่อนๆแล้วก็การมีส่วนร่วมของเพื่อนๆในแต่ละสัปดาห์ด้วยนะยิ่งถ้าเพื่อนๆมีส่วนร่วมกับกิลมากเท่าไหร่ครับของรางวัลที่จะได้รับก็จะเยอะขึ้นนั่นเองแล้วก็ในส่วนของการจำลองนะครับก็จะเป็นการต่อสู้ซึ่งเวลาต่อสู้ครับมันจะมีกล่องให้เราสุ่มไว้ทุกคนซึ่งในกล่องนี้ก็จะมีของรางวัลประมาณนี้แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การออกด้วยนะอันนี้คือ สามพัน เพชรก็คือ ศูนย์จุดสอง แล้วก็อันนี้จะเป็นชื่อร้านค้าชื่อเสียงนะครับก็กดรับไปได้เลยนะครับถ้าอัพเลเวลครับนี่คุณก็จะได้รับของรางวัลตรงนี้ไปแล้วก็จะได้กุญแจเนี่ยมาทำการเปิดกล่องเว้ยอ่าผมเอาเป็นกล่องได้แล้วกันแสวงหาความระทึกเปิดไปให้หมดเลยสามดอกปุ๊บโอ้ได้เป็นเหรียญตรากิลแทนนะครับอันนี้ก็เป็นของรางวัลที่เราจะได้และนอกจากนี้ครับยังมีในส่วนของการเก็บแต้มกิลในส่วนของการท้าทายนะครับอันนี้คือแนะนำว่าถ้าคุณอยากได้ครับคุณทำพวกนี้ให้ครบอ่ะคุณมีแต้มเยอะมากเว้ยทุกคนนี่สามารถไปแลกตัวละครแสงมืดได้แบบ สี่ถึงห้า วันคือแลกได้แล้วนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับก็จะมีบอสกิลแล้วก็กิจกรรมต่างๆก็แนะนำว่าหากิลที่มีการ active แล้วก็เราก็ต้อง active กับกิลนั้นๆด้วยนะครับก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถได้รับทรัพยากรจากกิลเยอะ มากๆนั่นเอง โอเคครับเพื่อนๆก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เจ็ด trick มือใหม่สำหรับสายฟรีนะครับซึ่งบอกเลยครับว่า เจ็ด trick นี้ที่ผมรวบรวมมาครับจะทำให้เพื่อนๆเล่นเกม AFK Journey ได้ง่ายและ easy ได้มากขึ้นนะครับสำหรับใครที่เป็นสายฟรีสายเติมน้อย ส่วนใครที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ใหม่ๆครับอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับและใครอยากรับชมคอนเทนต์เพิ่มเติมสามารถไปรับชมภายในช่องได้เลยนะครับก็มีไกด์ต่างๆ ข้อมูลต่างๆ แล้วก็การจัด meta ตัวละครแต่ละสัปดาห์กันด้วยนะสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันไว้ด้วยนะครับแล้วเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ